รูปสร้างมันครับมันจะได้กิน ไอ้ภาษาเดีย
ครับ
รูปสร้างมัน นี่ครับแบบซอยจุนะครับ แล้วค่อยมันจงหันลงไป จังทีครับนี่ จะเป็นสิ ฮะ
ยักก็ให้หมู่เพิ่นกินนี่ล่ะ
กินก็ได้กินหมด จะถารุ่นครับว่า
กินแล้วก็ เบิดแล้วอันนี้บ่เบิดดอกนา
53ไร
กับข้าวหลายอยู่ปัด
ใครเข่าปีนี้จะเป็นเงินจากบาทเอาเนาะ พอค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวค่ารถไถบ่
เกี่ยวเราให้ว่านเกี่ยวเราบ่
แถว ไป สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไฟสุภูสุขคนครับ วันนี้มือหมาครับวันนี้ครับ วันนี้หมาครับ มาเรื่องสรุปละ เกี่ยวเขาครับวันนี้มาเกี่ยวเขา สาธิตมาเกี่ยวเขาครับพี่น้องครับ พี่แท้พี่สาธิต สาธิตลกคนไกลถ่ายครับ เกี่ยวเขาครับต้มไก่ครับนี่ครับมันเขากันนะครับต้มไก่บ้าน เกี่ยวเขาครับเกี่ยวอยู่ ก็จะต้มไก่
เปล่าไหนเด้อ
เดี๋ยวสาธิตต้มไก่สู้มันกินครับ
สวัสดีครับ
ต้มไก่บ้านกับเกี่ยวเขาเขากันได้ใช่เนาะ
โอ้ยสุดยอดนะ
สุดยอดครับ ที่เด็ดได้นะครับนี่ครับนี่หน้ามัน นกคนให้นั่งคนบัวโอ้ยไก่วันไหน
คนปวด
ไก่มันตัวกินข้าวไหมเนาะ
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยว นะครับเราต้มไก่สู่กินครับ กับซอยจุเนาะ
โอ้ย
มาทาน
อีกแล้ว
คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า
เออเสียแย่เสียนี่
มาไตคือเก่า
เสียพาไป
ฮะ เดี๋ยว
ใส่
ให้พี่โจเราไปทายเขาเกี่ยวเขา แล้วจะต้มไก่ถานะครับเนาะจวด
เยอะ แจ๋ว
ไก่ซับโตคนนี้
ใส่รถ
นะครับ จุนะครับ วันนี้อยู่กับน้องตู่อีกเช่นเคย
สวัสดีค่ะ
ก็จะได้เมื่อเฮือนเมื่อสั้น
ดีใจบรรยากาศค่ะ
ใจบรรยากาศ โอ้ เด็กแปรครับพี่น้องครับ เด็กแปรครับ เขาคักเขาเนี่ย จะปาดเนื้อให้มันแห้งออกก่อนนะครับจะเอาแต่ นี่ครับแบบซอยจุนะครับ แล้วค่อยมันจงหันลงไป จังทีครับนี่ จะแม่งทีละพี่น้อง ต้องบาง มีหอดต้มไก่มีหอดซอยจุ เฮ็ดสู้น้องตู้กินครับตู้มาเกี่ยวเขาซอย พ่อข้าจะเกี่ยวกับขาปุ๋ยมาปุ๊
เกี่ยวเขาค่ะหาเงินเมื่อบานค่ะกลับบ้านบ่ได้
หาเงินเมื่อบาท ซอยจุ
ก้อนหินนะอยู่นี่ เป็นก้อนหินใหญ่ๆแถวนี้
โอ้ เล็กแปรครับพี่น้อง
ครับ
เรามีซอยจุกับลาบเลือดครับในวันอาทิตย์
ครับ
ครับต้มไก่ นี่สาธิตก็มาครับ ย่างตอกบ่มาครับไรนี้นะครับ ไปจงว่าจงบ้านนะ ว่าสิเฮ็ดเวียกกินเหล้าลาดรวด ตัวครับคน
เดี๋ยว เดี๋ยวอีดีว่าอ่านว่า
เกี่ยวสองธงครับอยู่ข้างเฮือนเขาก็สิเกี่ยวคือกัน ท่านว่าท่านก็จะให้เขาเกี่ยวไปโลด มันสิตากเนาะ อันนี้ขายเบิดครับบ่ไว้
<laughs> แล้วบ่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แล้วบ่ค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ข้าวเดียว เกี่ยวอุ่มครับ ไม่ได้เกี่ยวกระสอบใส่กระสอบเมื่อยครับ พัฒนาแล้วใส่รถอุ้ม เนี่ยที่ไปขายอย่างเดียว รถเขาก็มีให้แก นะนะครับเบิ่งครับตอนกินนะครับเนาะจุ กลางทุ่งนาเกี่ยวข้าว กับสาธิตใจตำนะครับของน้องตู่นะครับ โอ้เริ่มส่วนครับกินมากินซอยจุ
มันยังเยอะมากอยู่
นั่นวะ โอ้ส่วนนะ เดี๋ยวส่งรูปให้เพิ่น ที่ทำซีนมั้งครับ รูปสร้างมันครับก็จะได้กิน ไอ้ภาษาที่
ครับ
รูปสร้างมัน โอ้เสียงครับ เสียงนะ โอ้ เล็กแปรครับ
หา เดี๋ยวมาวันกัน
วันเกิน ขาตัวได้บ่ ขาตัวเลยเอาดึกก่อน เราเป็นบ่ได้กินข้าวไหมเนาะ
อย่า
เดี๋ยว
อู้ ข้าไก่ไปเลย เดี๋ยวผม เอาเหนียว คุย ยอม
วันอาทิตย์ นะครับพี่น้อง บ้านย่างเกลือนะครับนี่ตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับ อย่าอู้เฮียเฮียเฮีย มักเกลือครับมักเกลือกับชูรสอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรครับกับกระเทียมนะครับเนาะ ที่กินบ้านเฮานะครับโอ้ตัวนี้ที่เฮียเลย เกือบไม่ได้กิน
หัวคนยังก็กิน
เดี๋ยวกลับไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
พาลมมาน้ำนี่ เดี๋ยวบ่
สุดยอดครับไก่บ้านอ่อนๆ เหนียวเลยแบบ อาทิตย์มาวันขึ้นในกินก่อนครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับไอ้ยังนี่ ต้มไก่พี่น้อง เป็นไง เป็นไงเดี๋ยวจะทนให้เบิ่งจะฆ่าให้เบิ่ง ตับเกิดเป็นกึน ถ้ากินพร้อมกันนะครับเนาะนะครับ ไก่บ้านนะครับ ต้มใส่ยังนี่มันซ่าได้ครับนะครับ ใบม่อนใบม่อน หนึ่งเขาครับหนึ่งเขาก่อนให้นั่งสุก เหมือนกัน ไม่ สุดยอดครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับเนาะเกี่ยวเขาเป็นประเพณี ของอีสานเฮาครับไปมาหาสู่กันนะครับ อีกคนกระทะแถวภาคกลางมันไม่ได้แนวนี่ ภาคอีสานเฮาครับแล้วจ้างรถเกี่ยวเราก็ยังกับเขาสู่มันกิน มันเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาครับไปมาหาสู่กัน เป็นก่อคำนับตอนกันครับเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ สถานประเพณีอีสานบ้านเฮาครับตามพี่น้องกันแหละครับ เพิ่นมาเฮ็ดเกี่ยวเขาให้เฮาเข้าไปครับเขาให้เพิ่น ยอดครับ พี่น้องเบิ่ง สุดยอด เอาละครับ เดี๋ยวเพิ่นมากินข้าว นะครับเนาะ กินไก่กัน มาทาน เดี๋ยวตุ่มพวกมันกินอยู่นี่ละ อย่างนี้น้อยเอาโอเคครับ มาแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วเอิญมากินก่อนครับมันจะคลายเครื่อง นางสาธิตกินเป็นหมูคนนี้ ขั้นเลี้ยวอยู่ครับ
หม้อนี้คือหม้อต้มไก่มาเด้อจะสองมาเด้อ
บ่ายโมงนะครับ มา
บ่ายโมงหรือบ่ายสอง
แม่น นั่งที่นั่ง
แล้ว
ก่อนเฮาโอ้หมดเขา
หมดมีอยู่
เขาไม่นี่ครับ เขา สักลิ้นมากครับที่ฝากมาแต่เก็บอุดมเขาไม่ครับ สุดยอดเอาพอตายแล้วเขากินเขาไม่ล่ะ นี่ครับ ปล่อยเอ้ยมันหลับเลือดครับ
เขามาทางพี่ก็มาทางนั้นทางนี้เนี่ยถึงกันยกเขาใส่กัน
เลือด จุก็มี โอ้ถึงวันมาครับมา
เอ้ยไปนั่งคู่พระเอกคนพระเอกน่ะ ก็ได้หัว
นั่งอยู่ นั่งนั่งทางนั้นก็นั่งละนั่ง
แล้ว
บ่ต้องห่วงเลยยินบ่ล่ะ
มาเลยมาเลย
บ่ต้องห่วงพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เสียงไว้พ่อแห้งน่ะ อันนี้มันเสียบเสียงไว้พ่อแห้งนั่นเอง
นี่ดอกเราก็
โอ้จนแห้งถ้า
ใจเนี่ยนะเพิ่นมา บ่นัวเอาน้ำปลามาตั้งให้เพิ่น
มาน้องตู
โอ้ยย่านเพิ่นเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
น้ำปลาอยู่ไสน้ำปลาอยู่ไส
น้ำปลาขวดน้อยขวดใหญ่
โอ้
เขาถึงกันบ่จกมาใส่กันอันนี้จกให้กันกัน
น้ำปลาขวดน้อย
เออ สอนเด้อยื้อเอาเด้อสอนเด้อ
เอาตัวนี้เป๊กนี่ให้หัวหน้าเพิ่นเป๊กนี่เขียวเขียวนี่ อ่ะ
กินหลายคนแซ่บ
บ่นัว
น้ำแข็ง
สอนกันบ่นั่นยื้อถึงยื้อใส่กันก็เอายื้อให้กัน
ปล่อยแข็งครับพี่น้องครับ ครับ
มันพ่อใหญ่หัวหน้าจะเป๊กอยู่บ่จัก
เยอะไหมครับ
เราอายเนี่ยเราเนี่ย พ่อใหญ่เราอายเนี่ยเขียว เราคนบ่สนรวดกันเด้อ
แข็งมันเบิดเอาว่าจับ
แต่ว่า
แลนไปสู่ข้าง
เดี๋ยว
โอ้สมกันบ้านเขา
แข็งหลายอยู่
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แข็งหลายอยู่
โอ้ยไฟมันอยู่ไต มันเป็นน้ำยังน่ะขวดใหญ่ๆนี่ ฮะ คือเป็นห่วยไอ้ผู้เกี่ยวเขามันสิบ่เกี่ยวมวนบ่โตบ่
ดูแดด โอ้มันอะไรมันตูมันยังมากันนะ
เหลืออยู่จักไห้ทางลุม
ให้เดียว
น่ะ
ไหวสิแล้วจะเวียนเลย
เพิ่นก็กั้นใจว่าสิแล้วมันส่งเนาะ
เอาเร็ว
เออเดี๋ยว
บ่แล้วบ่ได้ติล่ะ
คุณทำกับคนนั้น
แม่นเจ้าจะเฝ้าห้ามด้วยเดี๋ยววันนี้ไปไกลๆ
เอาเสือพอเนี่ย
เสือเอาเสือเอาเสือเอาเออ
เสือพอนี่ติล่ะ
เรามาลุ้นกันนะครับว่า 53ไปมันจะได้เงินจังบาท
โอ้ยจมเหนียวมายังวะ
13 ไร่ก็หักสาหักกันโตคูณออกเดี๋ยวก็สิเหลือ12ไร่ ไร่ละ500ไร่เบิ่งที่จักบาท
ไปขายเบิ่ง งานเบิดปีมันจะได้เงินจักบาท
<laughs> ได้ซ้ำหาเสียอันต้นอันเว้านำโทรศัพท์อยู่ว่าหมอ
ครับ ลองบางทางครับเบิ่งเด้อครับเบิ่งบิน ครับเบิ่งบินขายจักบาท
หาเว้านำโทรศัพท์เพิ่นก็ได้หลายกว่าเฮ็ดนาเด้หั่น
เฮ็ดไปซะละ บ่ได้ว่าเฮ็ดน้ำมัว
เออ
พี่นาเสียหลายกว่านี้
มันคือจกสาครับเอาปลาวาฬมาปล่อย
นี่ของเสียบมาดอกลาเมีย
เลี้ยงปลาวาฬนะครับเนาะ
เรียนหันจะได้หัน
เลี้ยงปลาวาฬเลี้ยงปลาโลมานั่นแหละนั่นแหละเท่เนาะ
ใส่กับประเด็กตอนมึงเนี่ยเนาะหาวเนาะ
เนี่ยแหละมันคือหมู่เฮ็ดแม่มันหลด
บ่เทขึ้นกับปุกหันตัวถวย
เอาก็ไป
เอาออกมา
จ้างรถขนน้ำทะเลมาถึงไปสาว เลี้ยงปลาหมึกมาซั่นตัว เลี้ยงปลาเก๋าซั่นตัว
แต่มันคำนี้เรื่องอะไรเอออย่าไปอายเด้อ
ปลาทูมันซั่นเลี้ยงแม่มันซั่นน่ะบ่เลี้ยง
ทางหลังน้ำต้มกัน
อย่างนั้นบ่คือหมูละ
นัวบ่นัวกัน
แซ่บ
ห้ามแค้นเด้อคันห้ามแค้นก็สาธิตใส่ทั้งหลังต่ำหน่อยได้ มันไปแค้นเขาเนี่ย
สุดยอด ไอ้อย่างตัวกินบ่
กินก่อน
ก็ยังว่าเสียงไว้แล้วเนี่ยได้ดีๆนะ
นี่
เจ้าเนี่ย
คนใหญ่เรามักเว้าอยู่
ฮะ
อยากจะให้ผู้เพิ่นกินนี่ล่ะ
กินก็ได้กินหมด
จะถามลุงครับว่า
กินแล้วก็ เบิดแล้ว บ่เบิดดอกนากับข้าวหลายอยู่ปั่น
53เลย ไปเขาปีนี้จะเป็นเงินจากบาทมาเนาะ พอค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวค่ารถไถบ่
เกี่ยวเราให้ว่าเกี่ยวเราบ่
แถว ฮะขอดูกันครับ
เกี่ยวพันอะไรเนาะ ผ่านแล้ว ที่เป็นอยู่ห้องกันแท้นั่นน่ะคือของโกงของโกงน่ะ แต่ว่าย่าน
ครับมาเลยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งราคาเขาครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี่จะบอกสู่ฟังซะก่อน ไอ้เกี่ยวแล้วให้เขาไปขายนะครับเนาะ แล่นอยู่ซี่หม่องครับพี่น้อง อยู่ซี่หม่องรับซื้อนะครับเนาะ หม่องแรกก็ว่าเขาปนเพิ่นว่า ปนเขาพังแยงยังบ่เข้าใจ ซื้อถือกระสันโลละ6 บาท มันก็โทรคนขับหน้าโทรบอกว่า บ่ขาย ก็เลยแล่นไปอัน โรงสอง โรงสองว่าเขาเปียกบ่ซื้อว่าซั่น เขาเปียกบ่ซื้อ ก็ไปโรงสามไปหาก่อนก็ซื้อถืออีก หน้าโทรมาก็เรียกว่าขายรถครับบ่ต้อง แก้หน้าแก้แรงหรอกที่ตัวรถเขา3 ทุ่มแล้วว่าซั่นหาหม้องขายมันทันได้อยู่ ซื้อวันนี้แล่นกลับมาผลสุดท้ายครับมาขายที่บ้านนาเว่ บ้านนาเว่อันนี้บ้านใกล้ๆนี่ล่ะมันก็ซื้อ แพงกว่าหมู่อยู่มันก็บ่ติบ่ตัวลงเลยแต่ว่าลงเองว่าซั่นพนักงานกลับเบิดแล้วว่าซั่น3 ทุ่มแล้ว ก็เป็น ทั้งหมดเป็นน้ำหนักนะครับ2 ตัน 820นะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับเห็นบ่ ข้างล่างนี่มองนี้เนาะ โอ้เดี๋ยว2 ตัน 820นะครับ ก็สิประมาณ3 ตันกว่าแหละเพราะว่าเหลืออย่างหัน ให้หนึ่งนะเกือบให้แล้วทั้งรถอีก3 ตันกว่านี่ละ ซื้อโลละ9.70 บาทราคาที่แพงที่สุดในเมื่อคืนนี้นะครับ สรุปขายในยอด9.70 บาท เอ้ย9ตันละ970คิดไปคิดมาตกโลละ8 บาท8 บาทกว่านะครับเนาะ เป็นเงิน เจ้าบาทบุ30,000นี่แหละมั้งมันคิดเบิ่งอยู่ กะ นี่นะครับชีวิตชาวนาปี นึงได้เงิน30,000ครับหน้า13 ไร่นะครับหน้า13 ไร่13 ไร่ได้เงิน30,000ไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าพี่น้อง ถือไรเขา ไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่านะครับเนาะ ทางบ้านผมก็สิจกซาแหละครับสิเซาปลูกเขา ที่นี่ จกซะ นะครับว่าจกกันเลยเฮ็ดขั้นห้าขั้นใหญ่ๆนะครับขั้นใหญ่ๆ ปลูก ต้นกระท่อมนะครับเนาะ เพื่อเศรษฐกิจปลูก ตะไคร้ปลูกข่า ปลูกแนวอยู่แนวกินไป แม่มันหรอก ที่พุ่นก็ จะว่าอย่างไรจะว่ากันไหมอ่ะนี่นะครับปีหนึ่งเหลือเงิน30,000สำหรับคลิปนี้ก็นี่นะครับมาให้เบิ่งซะหน้าครับราคา9.70 บาทนะครับ ประมาณ9.70 บาทนะ970นะครับเนาะตันละ970พี่น้องเอ้ย เมื่อย นะลาพระจากเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ